สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็อย่างที่ทราบๆกันดีแล้วนะครับว่า ยังไม่มีการซื้อผู้เล่นตัวใดเข้ามาในทีมเลย จนทีมอื่นในในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยี่สิบ ทีมเขาซื้อกันไปแล้วครับ สิบเก้า ทีมลิเวอร์พูลครับ ยังไม่ได้ซื้อสักหนึ่งคนเลยครับ ขนาด Nottingham Forest เขายังได้ไป สามสี่ คนแล้ว เอ้ย แต่ เขาคาดการณ์และวิเคราะห์กันว่าการที่เรายังไม่ซื้อใครนี่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีตังค์นะครับแต่เป็นเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตเขายังอยากจะให้ ทุกคนที่ติดทีมชาติไปยูโรและโคปาอเมริกากลับมาเสียก่อนและก็มาดู มาดูว่าเขาจะใช้ใครต่อไปเขาจะขายใครไปและเขาจะปล่อยตัวยืมไปให้ใคร ใครจะได้ออกไป หาประสบการณ์กับลีกต่างประเทศหรือลีกในประเทศอังกฤษก็ว่ากันไปครับ ก็อย่างคาวันโยอ่ะที่ไปอยู่ไรซิกเบียดซิมมอนไม่ได้ซิมมอนของฮอลแลนด์อ่ะจนต้องลาเหตุมาอยู่อะไรฮาวซิตี้โอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เขาน่าจะเหมาะกับลีกแชมเปี้ยนชิพมากกว่าหรือเปล่าแต่ยังครับ คือตอนนี้เขาอยู่ที่อเมริกากัน อาร์เนอร์สล็อตก็คงจะต้องดูแล้วแหละว่า คาวันโยต้องอยู่ อยู่ตำแหน่งไหนและผมได้ยินข่าวมาว่าเขาจะให้เล่นตำแหน่งหน้าซ้าย ปีกปีกซ้ายอ่ะหน้ากึ่งปีกอ่ะ ทางซ้ายที่มีรุยดีอาร์สและโคริกาโป เล่นได้ดีอยู่ครับ โคริกาโปนี่ในบอลโลกเล่นหน้าซ้ายนี่อย่างสุดยอดเป็นดาวซันโวประจำยูโรนะฮะ เขาก็เลยยังไม่ซื้อก็อย่างอย่างที่โรมาโน่เขาวิเคราะห์โรมาโน่สายข่าว tier หนึ่ง tier หนึ่งคืออะไรครับ tier หนึ่งคือความน่าเชื่อถือ tier สองก็ลดหลั่นลงไป tier สามนี่ก็พอจะเชื่อได้แต่ก็ไม่ทุกข่าวแต่ tier หนึ่งอย่างโรมาโน่นี่เขาบอกว่าเชื่อได้จ้ะแต่อาจจะไม่ได้ตรงมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ตรงเยอะกว่าคนอื่นอือหือ ส่วน Anthony gordon อย่างที่ผมเคยพูดไปครับอย่างที่เราพูดกันไปว่า Anthony gordon เนี่ยมีใจให้ลิเวอร์พูลแล้วเขาเคยเป็นเด็กฝึกหัดของลิเวอร์พูลมาก่อน เขาเอาเกิดในเมืองลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้เซ็นสัญญากับเขากลายเป็นเอเวอร์ตันที่ได้ลายเซ็นไปแล้วก็ไปอยู่กับเอเวอร์ตันได้อยู่ สองสาม ปีป่ะ ในยุคคาร์โลอันเชลติรู้สึกว่าจะได้ขึ้นมานิดๆหน่อยๆแล้วจะมายุค ต่อจากคาร์โลนี่เขาก็ได้เป็นตัวหลักไหมนะ แล้วก็ย้ายมานิวคาสเซิลด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์คือ สี่สิบ ล้านปอนด์ add on อีกห้าล้านปอนด์ ครับ ตอนนี้ครับ ลิเวอร์พูลให้ความสนใจเขาอีกครั้งนึงครับครั้งที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลก็สนใจแต่โอ้โห นิวคาสเซิลเรียกร้องร้อยล้านปอนด์ สี่พันหกร้อย ล้านบาท โอ้โหร้อยล้านปอนด์ คิดว่าลิเวอร์พูลจ่ายเหรอไม่จ่ายหรอกจ้าตอนนี้ลิเวอร์พูลให้กับความสนใจกลับไปติดต่อกันอีกรอบแล้วโรมาโน่เผยผมก็ อ้างอิงคำจากโรมาโน่ครับครั้งที่แล้วเราไปติดต่อกับกอร์ดอนแล้วแล้วสโมสรเขาก็ไฟเขียวแล้วด้วยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จน่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกับค่าตัวร้อยล้านนี่แหละ ที่เราได้ถอยกรูดออกมา ผมว่าในระดับกอร์ดอนนะนะผมไม่ได้ดูถูกฝีมือน้องนะ ผมว่าหลุยส์ดีอาร์ตกับกักโปอ่ะก็เล่นได้ดีในตำแหน่งหน้าซ้าย ถ้าเกิดสมมุติซื้อเข้ามาเนี่ย จะขายใครอ่ะผมว่าหน้า ปีกกึ่งหน้ากึ่งปีกของเราเนี่ยต้องปล่อยสักตัวหนึ่งแน่เลยผมผมผมคิดเอาเองนะเพราะว่า มีทั้งซาร่าดิอาร์โชต้ากักโป ซาร่าดิอาร์โชต้ากักโปมีน้อง ไม่คนหนึ่งน้องกอร์ดอนเนี่ยมันก็จะห้าหกคนเข้าไปเลยนะ แต่ว่ามันก็มีถ้วยให้เล่นเยอะ เออแต่พูดถึงก็น่าสนใจอยู่สำหรับกอร์ดอนเพราะว่าไปกับบอลได้ดีแล้วก็เร็วยิงประตูคม แต่ว่าเลี้ยงกินตัวหลุยส์ดิอาร์ตดีกว่า แต่ถ้ายิงคมกักโปก็ยิงคมกว่าเฮ้ยอะไรวะ คือเขาก็ดีแหละ Anthony gordon น่ะเป็นนักเตะที่เป็นนักเตะอังกฤษด้วยแล้วก็ฝีเท้าดีด้วย ตอนนัดเจอกับเราโอ้โห เทรนต์นี่หลอนไปเลย และส่วนเทรนต์นี่มันเป็นอะไรกันนักหนาผมไปดูข่าวมาล่าสุด สนิทกับจูดเบลลิงแฮมมากครับไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันแฟนมึงไม่มีกันหรือไงไม่พาแฟนไปด้วยวะ ทำไมต้องพากันไปสองคนฮะ ไม่ได้สองคนหรอกแต่ก็ไปแก๊งใหญ่แก๊ง แก๊งเพื่อนจูดเบลลิงแฮมแก๊งเพื่อนของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยอือหือทำให้แฟนแฟนบอลใจไม่ดีเลย มึงจะย้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะย้ายก็รีบบอกมาเลยนะโห จริงๆสำหรับเทรนต์เนี่ยแต่คงไม่ย้ายหรอก คงไม่ย้ายหรอก คิดเข้าข้างตัวเองว่าเธอนั้นมีใจ ส่วนฟานเดนเบิร์กครับ พี เอส วี ไฮโดรเฟนยื่นมาสิบล้านยูโร บ้าหรือเปล่าเขาตั้งว่ายี่สิบล้าน เสนอมาครึ่งราคาอย่างนี้ลิเวอร์พูลตอบปฏิเสธทันควันเลยครับว่า no วาตารุเอนโด โดนยื่นข้อเสนอมาจากโอลิมปิกมาร์เซย์ ลิเวอร์พูลก็ตอบว่า no ไม่ขายเว้ยแต่ถ้ากลับมาอีกที ยื่นข้อเสนอที่เยอะกว่าเดิมก็ไม่แน่ เอาครับเราก็มาติดตามดูกันว่า เราจะได้คนแรกเป็นใครของฤดูกาลนี้ใครจะชูเสื้อให้กับลิเวอร์พูลเป็นคนแรกถ้าไม่รวมอาร์เนอร์สล็อต <laughs> ใครกันครับคนนั้นจะเป็นผู้โชคดีแห่งซีซั่นมันจะเป็นที่จับตาอย่างโอ้โหคนแรกของลิเวอร์พูลอ่ะ ก็คิดดูเดี๋ยวทีมอื่นเขาซื้อกันหมดแล้วอ่ะมาคนแรกของลิเวอร์พูลแฟนบอลทีมอื่นก็ตื่นเต้นด้วยเฮ้ยมันใครวะ ดีเปล่าวะ สายตาของแมวมองลิเวอร์พูลใครๆก็รู้ว่ายอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแค่ไหนซื้อมาแต่ละคนไม่ค่อยพลาดครับ มีแต่นาบีเกต้านี่พลาดไป คาวันโยก็นิดหน่อยพลาดไปนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าฝีเท้าก็ยังพอได้อยู่ เดี๋ยวก็มาปรับจูนโดยอาร์เนอร์สล็อตอาจจะดีก็ได้ เอาเถอะจ้าลิเวอร์พูลจ๋าสักคนเถอะจ้า พ่อรออยู่จ้าเอออายุก็เยอะแล้วหัวใจจะวาย อายุนี่ก็ปาเข้าไปสามสิบฝ่าแล้ว หัวใจจะวายนะ ขอร้องละซื้อสักคนเถอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Nui payu ด้วยนะครับ รักทุกคนครับ แล้ววันนี้ครับ ผมว่าจะไลฟ์สดซะหน่อย อย่าลืมตามเข้ามาชมเข้ามาดูกันนะครับ เกี่ยวกับลิเวอร์พูลใครอยากทราบว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลทำไมมันไม่ซื้อสักทีพี่เฮ้ยอาร์เนอร์สล็อตมันเป็นอะไรพี่ ทำไมถึงต้องรอดูกันก่อนต้องรอดูกันก่อนของดีเต็มทีมอย่างนี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆ แต่ก็ซื้อสักทีเถอะ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ